บวชเณรนี่นะจ๊ะได้สามเณรตัวเล็กๆเนี่ยการเข้าถึงธรรมจะง่าย เรานึกถึงภาพนี่นะจ๊ะโอ้เราจะได้เนื้อนาบุญแม้ช่วงสั้นก็ตาม เราลองนึกดูสิจ๊ะ เออนี่นะ แล้วอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตด้วย เราควรจะปลูกฝังสิ่งดีๆลงไปในดวงใจของเธอเหล่านั้น นี่ไงโอ้เวลานั่งธรรมะหลับตา โอ้แล้วเวลาเดินบิณฑบาตโอ้เราได้ใส่บาตรเนื้อนาบุญ ล้าน เดินธุดงค์โอ้งดงามเหลือเกินนี่จ้ะ เอามองกลางมองทางมองธรรมะภายในแล้วก็ยกชั้น ยกชั้นบวชสองชั้นนี้เนาะ สักล้านหนึ่งนี่บุญจะขนาดไหนนี่นะ ไม่ต้องแรงกันแล้วนี่แต่ความประทับใจ ของเราตลอดชาติ นี้และชาติไหนๆ